สวัสดีจ้า ยายน้องครัวหลังเขา มื้อนี้ยายน้องที่มากิน อ่า ลูกอะไรนะน้อย
เสาวรส
เสาเสาวรสเสาวรสลืมลืมลืมชื่อ เสาวรส กับน้ำปลาร้า น้ำปลาร้ากับเสาวรส ตอนเที่ยงแก้ง่วงนะจ๊ะ พี่น้อง คงจะง่วงบลงดอกพี่น้อง พร้อมกับ
ลูกหม่อนผสม
ลูกหม่อน
มะม่วงหาว
ลูกหม่อนผสมมะม่วงหาว อันนี้เฮ็ด อันนี้เขาเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อ กะพอตึบๆพอได้คือกัน
เป็นน้ำหมัก
รสชาติดี พอได้ตึบๆ อ่ะ เราจะลอง
บ้านๆ
พร้อมกับ เสาวรส เสาวรสแก้ม น้ำกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบมีแอลกอฮอล์
เออน้ำกระเจี๊ยบ ลูกหม่อนน่ะลูกหม่อนน่ะ
ฮ่าพี่น้อง ชื่นใจ
ลูกหม่อนประโยชน์มันเยอะ มันแก้ได้หลายอย่าง
อันนี้เป็น เสาวรส โอ้ มีดคือบ่เข้าวะ เออ เข้าละ เรามาดูกันว่ามันสิแซ่บขนาดใด นี่เลยจ้าพี่น้อง นี่เลยจ้ะ เทน้ำปลาร้าลงไป เทน้ำปลาร้าลงไป แล้วเราก็คนคน คนคนเด้อพี่น้องเด้อ เอาซ้อนตัก ใส่ปากเลยจ้ะ อือ อร่อยอ่ะน้อย อร่อยจริง อืม
ของชาวบ้าน
อร่อย อร่อย
ซื้อชาวบ้านมา
อร่อยเฉย เสาวรสกับน้ำปลาร้า อร่อยจริงไม่เก๊ะ แซ่บๆพี่น้อง เสาวรส กับน้ำปลาร้า รสชาติแซ่บ ไม่เปรี้ยวเลยนะ อืม <coughs> พร้อมกับน้ำนี้พี่น้อง ชนแก้ว ชนแก้ว
เข้ากันแบบนี้
อือหือ
มันเข้ากันเข้ากัน
เข้ากันเข้ากันพี่น้องเอ้ย ฮ่า มีเยอะเด้อพี่น้องเด้อ เท่าแก่เขาเฮ็ดไว้ให้กิน เพียบ สต็อกเพียบ อร่อย <coughs> อร่อยจริงนะเสาวรสเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นนะ
กินแบบหวานหวาน
จัดไป มันเข้ากันกับอันนั้นเฉยเลย โอ้ นี้เลยจ้า นี้เลยจ้า น้ำปลาร้านะจ๊ะ นี้เลยจ้า น้ำปลาร้าราดลงไปเลยจ้า แล้วก็คลุกคลุกคลุก ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแซ่บอยู่ เสาวรสที่เขาขายเป็นของฝากแถวข้างๆทางอ่ะ ซื้อมากินแบบนี้ได้เลย
น้ำปลาร้า
อืม กับน้ำปลาร้า
แซ่บหลายน้ำปลาร้า
อร่อยด้วย
มีน้ำปลาร้ามีน้ำตาล มีนัวนัวชูรสนิดนึง
ว้าว
หายง่วงได้
ก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะ
อืม
เที่ยงเที่ยงเด้อพี่น้องบ่มีหยังเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินแบบนี้โลด แซ่บอยู่ เอาเท่านี้เนาะเดี๋ยวยายน้อง กิน หลังกล้องพี่น้อง อันนี้ยังเหลืออีกเยอะกรึบกรึบพอกรึมกรึม พอสมควร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายน้องครัวหลังเขาเด้อฝากเป็นกำลังใจเด้อ หึงๆได้ลงคลิปทีนึงเพราะเลี้ยงหลานน้อย ฝากเป็นกำลังใจยายน้องครัวหลังเขาเด้อจ้าสวัสดีจ้า